พบกับบริการใหม่จาก BMW กับ BMW Proactive Care บริการที่จะช่วยแจ้งเตือนความผิดปกติในรถ สามารถตั้งค่าได้ที่รถของคุณและที่ My BMW App เริ่มต้นที่รถ BMW ของคุณให้เลือกไปที่ System Setting และไปที่ Data Privacy เลือกคำสั่ง Individual Selection และเช็คว่า Ensure Mobility และ Smart Maintenance ได้ถูกเลือกอยู่ หรือเพียงเลือกไปที่ All Services Including Analysis เพื่อรับประสบการณ์ Proactive Care ได้อย่างเต็มรูปแบบ ในแถบยานพาหนะของ My BMW App เลื่อนหน้าจอลงมาและเลือกศูนย์บริการ BMW ที่คุณต้องการ เพียงเท่านี้ ศูนย์บริการก็จะได้รับข้อมูลทันทีหากรถเกิดความผิดปกติ หรือจำเป็นต้องเข้ารับการซ่อมแซม กรุณาใส่เบอร์โทรศัพท์ของคุณเพื่อให้ศูนย์บริการติดต่อคุณได้อย่างรวดเร็ว พร้อมส่งการแจ้งเตือนไปที่ My BMW App ของคุณอีกด้วย ให้คุณได้รับสุนทรียภาพแห่งการขับขี่สูงสุดกับ BMW Proactive Care.